สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูก ซึ่งวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยของชั้นป สอง นะลูก เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการเขียนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับมารยาทในการเขียนนะลูก ครูออยนะคะมีบทความมาให้นักเรียนอ่านพร้อมกันนะลูก หนึ่ง สอง สาม เริ่ม การเขียนมีคุณค่า พัฒนาการสื่อสาร ฝึกเขียนให้เชี่ยวชาญ สร้างผลงานถูกแนวทาง อีกหนึ่งรอบลูก หนึ่ง สอง สาม การเขียนมีคุณค่า พัฒนาการสื่อสาร ฝึกเขียนให้เชี่ยวชาญ สร้างผลงานถูกแนวทาง จากบทความในสไลด์นี้นะลูก เขาบอกกับเราว่าการเขียนมีคุณค่า ซึ่งการเขียนมีส่วนช่วยในด้านของพัฒนาการของการสื่อสาร ซึ่งเราสื่อสารออกไปในการเขียน ถ้าเราฝึกเขียนให้มีความเชี่ยวชาญ เขียนได้ถูกต้อง ก็จะเป็นการสร้างผลงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูว่าคุณค่าและประโยชน์ของการเขียนมีอะไรบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังลูก คุณค่าและประโยชน์ของการเขียนนะคะ หนึ่งคือการเขียนนะลูก เป็นเครื่องมือในการจดบันทึกเรื่องราว เหตุการณ์ และประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อสองนะคะ เป็นสื่อในการถ่ายทอดความรู้ไปสู่บุคคล ยกตัวอย่างเช่น ครูออยสอนภาษาไทย ครูออยเขียนบนกระดาน ซึ่งการเขียนคำต่างๆ หรือโจทย์ต่างๆ ความรู้ต่างๆ สามารถสื่อออกไปเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆนะลูกนะ จากนั้นข้อที่สาม เป็นสื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างบุคคล ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนเราอาจจะยังมีการส่งจดหมายที่เป็นการเขียนนะลูกนะ แล้วส่งไปหาญาติเราที่อยู่ต่างจังหวัดหรือบางคนไปต่างประเทศ แต่เดี๋ยวนี้ยุคเทคโนโลยีทันสมัย เราเพียงแค่กดโทรศัพท์แล้วก็โทรใช่ไหมลูก บางคนโทรแบบผ่านไลน์เห็นหน้ากัน เฟซบุ๊ก กันใช่ไหมคะ จากนั้นข้อที่สี่ การเขียนนะลูกช่วยพัฒนาความคิดของผู้เขียนและผู้อ่านได้ ถัดมาจะเป็นข้อปฏิบัติและมารยาทในการเขียน เด็กๆจำในส่วนนี้ให้ดีนะลูกนะ เพราะว่าจะต้องใช้ประกอบกับการทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยของเรานะลูก ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราควรเลือกใช้กระดาษสีขาว แบบมีเส้นบรรทัดและกระดาษต้องไม่ยับหรือฉีกขาด เด็กๆจะสังเกตว่าถ้าเราใช้กระดาษสีขาวที่มีเส้น หรือเราเรียกว่ากระดาษรายงาน เวลาเราเขียนนะลูกสำหรับป หนึ่ง ป สอง ป สาม เนี่ยจะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการง่ายสำหรับการเขียนใช่ไหมคะ แต่ถ้าครูออยให้กระดาษ เอ สี่ แบบไม่มีเส้นไป แล้วให้นักเรียนเขียน เวลาเขียนก็จะแถวไม่ตรงบ้าง ตัวหนังสือไม่เท่ากันบ้างใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นแล้วในการที่เราจะเขียนให้ดี เราจะต้องเริ่มจากการเลือกใช้กระดาษนะคะ ถัดมาข้อที่สอง เราจะต้องเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด หรือครึ่งบรรทัดตามที่ครูกำหนด หรือสิ่งที่โจทย์ให้มาแต่ป หนึ่ง สอง สาม เราจะเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูก ถัดมาเป็นข้อที่สามค่ะ การเขียนจะต้องสะกดคำให้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อที่สี่ เวลาเราเขียนเป็นประโยค เราจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ และเรียบเรียงคำเพื่อเป็นประโยคที่มีความหมายนะลูกนะ ถัดมาข้อที่หก ข้อที่ห้าลูก เวลาเรามีการเขียนเว้นวรรค เราจะต้องเว้นวรรคให้ถูกต้องเพื่อเวลาอ่านจะได้อ่านอย่างชัดเจนนะลูกนะ ถัดมาถ้าต้องเขียนย่อหน้า เราก็จะต้องดูว่าย่อหน้านั้นมีความสำคัญอย่างไรนะลูก เช่นช่วงแรกของการเขียนอาจจะย่อหน้า ช่วงของเกริ่นเรื่องนำค่ะ ย่อหน้า จากนั้นจะเป็นช่วงของการเล่าเรื่อง ก็ย่อหน้า และสุดท้ายช่วงของการสรุปแล้วก็ย่อหน้านะลูก และตรงนี้สำคัญมากเลย ถ้าเราเขียนคำผิด เราจะต้องใช้ยางลบในการลบ ซึ่งวิธีลบที่ดี เราจะต้องเอามืออีกข้างหนึ่งจับที่กระดาษ แล้วอีกหนึ่งข้างจับยางลบแล้วลบใช่ไหมลูก เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้กระดาษขาดไหม ขาดนะ และสำคัญป หนึ่ง สอง สาม ใช้ดินสอเขียน เพราะฉะนั้นใช้ยางลบลบให้สะอาด ไม่ต้องไปขูดออกขีดค่านะลูกนะ เขียนแล้วถ้าผิดก็ใช้ยางลบลบให้สะอาด ซึ่งเรานะลูกสามารถสรุปได้ว่ามารยาทในการเขียนนะคะ มีอยู่สี่ข้อหลักๆเลย เริ่มจากกรอบสีเขียวก่อนว่าเราจะต้องใช้ภาษาเขียนที่มันเหมาะสมกับเวลา เหมาะกับสถานที่ แล้วก็เหมาะสมกับบุคคล จากนั้นมารยาทในการเขียน เราจะต้องเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย เขียนแล้วดูสะอาดนะลูก จากนั้นเราจะไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น หรือเขียนแล้วทำให้ผู้อื่นเสียหายเป็นเด็ดขาด และสำคัญคือการเขียนเราจะไม่ขีดเขียนในที่ที่เป็นสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นกำแพง โต๊ะเรียน ตู้โทรศัพท์ หรือที่พักผู้โดยสารหรือตามราวสะพานลอยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเขียนที่ดี นอกจากเราจะเขียนให้ถูกต้องแล้ว เราจะต้องเขียนให้ถูกที่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูในสไลด์นี้ ครูออยจะแบ่งเป็นภาษาเขียนกับภาษาพูด ซึ่งภาษาเขียนถือว่าเป็นภาษาสุภาพที่เราจะใช้ในการเขียนบันทึก เขียนเรื่องราวต่างๆ เพื่อออกสู่สายตาประชาชนนะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าหมาเป็นคำพูด แต่ถ้าเรามาใช้ในการเขียน หมาจะต้องเขียนว่าอะไรลูก สู่อะไรลูก สุนัข ถัดมาคำว่ากิน กินก็คือเรากินข้าวเป็นภาษาพูด แต่ถ้าเราจะนำมาเขียน เราจะต้องเปลี่ยนจากคำว่ากินเป็นคำว่ารับประทาน จากนั้นคำว่าขี้เกียจ ขี้เกียจคืออาการที่ไม่อยากทำอะไรเลย เกียจค้าน ซึ่งขี้เกียจเป็นคำพูด ถ้าเราจะเอามาเขียนเรื่องราวต่างๆ เพื่อเล่าให้คนอื่นฟัง เราจะต้องเปลี่ยนคำว่าขี้เกียจเป็นคำว่าเกียจค้านนะคะ ถัดมาคือคำว่าอ้วก อ้วกนะลูก แบบนี้ไม่ใช่ภาษาสุภาพนะคะ ซึ่งอ้วกเป็นภาษาพูด แต่ถ้าเราจะเอามาเขียน เขียนงานส่งครูออย เขียนเอ่อให้คุณพ่อคุณแม่อ่านหรือเขียนบันทึกเรื่องราวไปเขียนตามจินตนาการ เราจะไม่ใช้คำว่าอ้วก แต่เราจะใช้คำว่าอะไรลูก คำว่าอาเจียนนะคะ และอีกหนึ่งคำคือสองทุ่ม สองทุ่มเป็นภาษาพูด ถ้าต้องเอามาเขียนหรือบันทึกเรื่องราว จะต้องใช้คำว่า ยี่สิบนาฬิกา และคำว่าหัวของเรา หัวคือครูออย ปวดหัว ปวดหัว แบบนี้เป็นภาษาพูด แต่ถ้าเราจะใช้ในภาษาเขียน หัวจะต้องแทนด้วยคำว่าศีรษะนะลูกนะ อ่ะเดี๋ยวครูมีบทสนทนา ระหว่างเจนกับเด็กๆมาให้นักเรียนฟังเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเจนนะลูกเห็นเด็กชาย สองถึงสาม คนใช้ถ่านสีดำถ่านนะลูกไปขีดเขียนกำแพงในที่สาธารณะแห่งหนึ่งแล้วเขาก็รีบเข้าไปเตือนโดยเจนบอกกับเด็กๆว่าน้องๆเขียนอะไรกันกำแพงเลอะเทอะแล้วจากนั้นเด็กๆตอบเจนว่าเขียนไม่ได้หรอไม่เห็นมีใครห้ามเลย แล้วเด็กๆมาดูว่าเจนตอบกลับว่าอย่างไรนะคะซึ่งเจนตอบกลับไปว่าเขาห้ามจ้ะนั่นไงป้ายเขาเขียนบอกว่าห้ามขีดเขียนบนกำแพงรู้ไหมว่าตำรวจเขาจับนะจ๊ะและที่สำคัญชาวต่างประเทศเวลาเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็จะว่าเมืองไทยมีแต่สิ่งที่สกปรกเลอะเทอะ น้องๆเป็นเด็กดีน้องๆอย่าเขียนเลยนะจ๊ะอ่ะหลังจากที่อ่านเสร็จแล้ว ถ้านักเรียนเป็นเจนแล้วนักเรียนเห็นว่ามีเด็กกำลังใช้ถ่านสีดำๆไปขีดเขียนตามกำแพงนักเรียนจะไปห้ามเหมือนที่เจนห้ามไหมลูกเด็กๆตอบครูออยซิจะไปไหมไปห้ามเนาะเพราะว่าหลักในการเขียนมารยาทในการเขียนเราไม่ควรไปขีดเขียนในสิ่งที่เป็นสิ่งสาธารณะนะลูกนะ อ่ะซึ่งก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดครูออยมีบทร้อยกรองมาให้นักเรียนอ่านแต่เราจะยังไม่อ่านแบบใส่ทำนองเสนาะเราจะอ่านแบบภาษาไทยธรรมดาก่อนนะลูกนะซึ่งเกี่ยวข้องกับมารยาทในการเขียนนะลูกมาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะหนึ่ง สอง สามเขียนสวยสะอาดใส น่าชื่นใจแก่ผู้อ่าน ถ้อยคำนำเบิกบานที่อ่านง่ายไม่วกวน รู้จักภาษาเขียนไม่ล้อเลียนให้สับสน ใช้เหมาะกับบุคคลไม่หมองหม่นภาษาไทย มารยาทในการเขียนควรภาคเพียรฝึกฝนไว้ ศึกษาค้นคว้าไปหมั่นแก้ไข ให้งดงามอีกหนึ่งรอบนะลูกหนึ่ง สอง สามเขียนสวยสะอาดใส น่าชื่นใจแก่ผู้อ่าน ถ้อยคำนำเบิกบานที่อ่านง่ายไม่วกวน รู้จักภาษาเขียนไม่ล้อเลียนให้สับสน ใช้เหมาะกับบุคคลไม่หมองหม่นภาษาไทย มารยาทในการเขียนควรภาคเพียรฝึกฝนไว้ ศึกษาค้นคว้าไปหมั่นแก้ไขงดงามเอ่ย เด็กๆจะสังเกตว่าบทร้อยกองบทนี้เขาพูดถึงมารยาทในการเขียนทั้งหมดเลยใช่ไหมลูกว่าการที่เราจะเขียนสวยนั้นเราจะต้องใช้คำที่มันเหมาะสมคำที่อ่านง่ายอ่านแล้วไม่วกวนและสำคัญคือไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่นใช่ไหมลูกและมารยาทในการเขียนเนี่ยถ้านักเรียนได้ศึกษาได้ค้นคว้าไปเรื่อยๆและหมั่นแก้ไขในการเขียนบ่อยๆก็จะทำให้เราสามารถเขียนได้ถูกต้องนะคะ อ่ะสำหรับแบบฝึกหัดของคลิปวิดีโอนี้นะลูกอยู่ในเล่มนี้นะคะแบบฝึกหัดภาษาไทยของป สอง นะลูกเล่มนี้นะจากนั้นให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มีเลขหนึ่งเลขสองและเลขเจ็ดเป็นตัวเลขไทยนะลูกมาเปิดไปพร้อมๆกับครูออยเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะลูกนะ เปิดมาแล้วจะเจอแบบฝึกหัดแบบนี้ลูกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะลูกนะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะซึ่งโจทย์บอกว่าให้นักเรียนสนทนากับเพื่อนเกี่ยวกับความสำคัญของการเขียนมารยาทในการเขียนและวิธีการปฏิบัติแต่เนื่องจากว่าเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมลูกหนูอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะคะให้เด็กๆเนี่ยไปศึกษาในคลิปครูออยว่า มารยาทในการเขียนวิธีการปฏิบัตินั้นมีอะไรบ้างแล้วเด็กๆเตรียมคำตอบไว้คนละหนึ่งคำตอบนะเดี๋ยวครูออยจะมาถามหลังจากเรากลับมาเรียนที่โรงเรียนนะลูกแต่ข้อสองเด็กๆจะต้องทำลงไปในแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีในภาพข้อความที่แสดงถึงมารยาทในการเขียนนะลูกโดยจะมีส้มชมพู่กล้วยมังคุดแล้วก็ อะไรเอ้ยไม่ใช่มังคุดลูกมะยมแล้วก็มะปรางให้นักเรียนเลือกดูว่าผลไม้อันไหนและข้อความ อันไหนถูกต้องเกี่ยวกับมารยาทในการเขียนนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนมารยาทในการเขียนอีกรอบนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวครูออยหาสไลด์ก่อน สำหรับมารยาทในการเขียนนะลูกสามารถสรุปออกมาเป็นสี่ข้อใหญ่ คือ หนึ่ง ต้องใช้ภาษาเขียนที่เหมาะสมกับเวลา สถานที่แล้วก็บุคคล จากนั้นเราจะต้องเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย และก็ใบที่เราเขียนออกมาหรือสิ่งที่เราเขียนออกมาเนี่ยจะต้องดูสะอาดน่าอ่านนะลูกนะ จากนั้นเราจะไม่เขียนล้อเลียนผู้อื่น หรือเขียนแล้วทำให้ผู้อื่นเสียหายนะลูก และข้อสี่คือไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะนะคะ เด็กๆเอามาประกอบกับการทำแบบฝึกหัดข้อสองใหญ่นะลูก อย่าลืมนะคะว่าข้อไหนแสดงถึงมารยาทในการเขียนก็ระบาย แต่ถ้าข้อไหนไม่ใช่หนูก็ไม่ต้องระบาย และอย่าลืมข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งให้ไปดูในคลิปครูออยว่า ความสำคัญของการเขียนมีอะไรบ้าง มารยาทในการเขียนคืออะไร และเด็กๆมีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะลูก เตรียมคำตอบไว้คนละหนึ่งคำตอบ กลับมาเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น มาเจอกันที่โรงเรียน แล้วเดี๋ยวครูออยจะให้เด็กๆตอบนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ